สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แมทไซน์ Daily ติวเตอร์นะคะ จะมาพาทำข้อสอบ O-net วิทยาศาสตร์ม.3 ปีการศึกษา 2564 กันค่ะ มาดูข้อที่ 22 ค่ะ นักเรียนคนหนึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา เห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ชัดเจน จึงไปพบจักษุแพทย์ คุณหมออธิบายว่าแสงผ่านกระจกและเลนส์ตาทำให้แสงมีการหักเหมาก ส่งผลทำให้แสงตกก่อนถึงจอรับภาพดังรูป จากกรณีดังกล่าวมีผลอย่างไรต่อสายตาของนักเรียน และถ้าต้องใส่แว่นตาจะต้องใช้เลนส์ชนิดอะไรเพื่อมาทำแว่นตา 1. สายตายาวเลนส์นูน 2. สายตาสั้นเลนส์นูน 3. สายตายาวเลนส์เว้า 4. สายตาสั้นเลนส์เว้าค่ะ ทีนี้จากโจทย์นะคะ นักเรียนเนาะเขาไปพบจักษุแพทย์ใช่ไหมคะ แล้วคุณหมอเนี่ยเขาก็แจ้งว่าแสงเนี่ยมันผ่านกระจกตาแล้วเลนส์ตานะคะ ทีนี้แสงมีการหักเหมากส่งผลทำให้แสงตกก่อนถึงจอรับภาพค่ะ ก็คือเกิดจากการที่ภาพที่เกิดขึ้นนะคะ ตกที่หน้าเรตินาเนาะอาจจะเกิดจากการที่เลนส์ตาค่ะหนาเกินไปหรือว่าลูกตายาวเกินไป ก็ทำให้นักเรียนคนนี้ค่ะเป็นสายตาสั้น คนสายตาสั้นนะคะ ก็จะมองเห็นวัตถุที่อยู่ใกล้ได้ชัดเจน แต่ว่าจะมองเห็นวัตถุที่อยู่ไกลๆได้ไม่ชัดเจนค่ะ วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือเขาจะสวมแว่นที่ทำจากเลนส์เว้าค่ะ เพื่อที่จะช่วยทำให้ลำแสงอะค่ะ มันกว้างก่อนจะหักเหเข้าสู่เลนส์ตาทำให้ภาพตกที่เรตินาพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อ 4 นะคะ ก็คือสายตาสั้นเลนส์เว้าเนาะ ก็คือมีผลต่อสายตาของนักเรียนคนนี้ก็คือเป็นสายตาสั้นนะคะ แล้วก็ถ้าต้องใส่แว่นตาก็ต้องใช้เลนส์ชนิดเลนส์เว้าค่ะ เพื่อที่จะเอามาทำแว่นตานั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะกับอีกหนึ่งข้อเนาะสำหรับข้อสอบ O-net ปีการศึกษา 2564 นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นวันนี้เราพอไว้เท่านี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ